ใช่ของสมศรีปะอี sexual something อ่ะ
ใช่ใช่พี่ก็เคยลงใช่ป่ะวิชาเนี่ยมันต้องทำไงอ่ะ
ฉันก็ แป๊บนะ ไว้ กำลังหาแรงบันดาลใจอยู่ไม่ใช่หรอ ลองออกไปหาข้างนอกไหมอ่ะ ไม่ ลองออกไปหาข้างนอกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเจเนี่ยจะคุยกับเพื่อนแป๊บนึงอ่ะ แป๊บนึงนะไว้
อะไรเจ๊
ก่อน เข้าใจปะแป๊บนึงแป๊บนึง
เจ๊
แป๊บนึงเว้ย
อีเจ๊ มึงหลอกกู เตียงเละขนาดนี้มึงคุยกันท่าไหนวะ